บึ้มทองมาคูณ90ต้องแจกแล้วแหละ วิ อีกไม้เดียวคนดูอุ้ยแจกจริงนะคนดูคูณ90นะครับ ลงแล้วครับคนดู37 บาทคูณ90โอ้โห3,375 บาทเลยคนดู โอ้ยเอาเรื่อง โอ้ยครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยไว้ให้กันเช่นเคยนะครับคนดู และเกียรติวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมขุดเหมืองนะครับคนดู ขุดเหมืองค่าย PG ครับทุนในวันนี้ผมพกมา50 บาทเหมือนเดิมนะครับคนดู ผมจะเริ่มไต่ที่เบ็ด5เลยแล้วกันนะครับคนดูไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เริ่มมาเลยครับคนดูจะร่วงหรือจะรอดมาดูกันเลยนะครับ หมายแรกดู scatter เลยคนดูลงไม่ลง ไม่ลงครับแต่ไหลต่อนะคนดู เขียว โอ้โหเข้าฟรีนะครับคนดู ไม้แรกก็เอาเรื่องเลยครับคนดู มาลุ้นกันเลยนะครับ จะแจกเยอะหรือเปล่านะคนดูในฟรีนะครับ โอ้โหไม้แรกก็ไปแล้วครับคนดู โอ้ ไม้ที่สอง เขียวมาดิ ยังไง ฟรีในหรือเปล่า โอ้โหไม่ฟรีนะครับคนดู แต่ได้เพิ่มครับอีก5หมุนเลยนะครับคนดูถ้าลงมา2ตัวนะครับ เอาเรื่องอยู่คนดู ขออีกหน่อยม่วงมา โอ้โหไม่ไหลต่อนะครับ ไม่ต่อยาวๆเลยอ่ะโอ้ตัวคูณไม่เปิดอ่ะ เฮ้ยยังไงในฟรีนะ ในฟรีขอหน่อย โอ้ย เฮ้ย ยังไงคนดูในฟรีเนี่ย ฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้ไม่ฟรีนะครับคนดู จะแจกต่อนะครับอะไรต่อก็ได้หมดครับโอ้โหเข้าฟรีในฟรีครับคนดู เอาเรื่องเพิ่มมาอีก10หมุนเลยนะครับ ยังไงคนดู ขอแจกบึ้มๆหน่อยดี ขอบึ้มๆหน่อยดี โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหไม่บึ้มบัมซัมเบ้เลยคนดู เกินไปอย่างนี้เกินไป มาดี โอ้ เหนื่อยเข้าฟรีจริงๆคนดู ขอหน่อยดี โอ้โหในฟรีไม่ไหลต่อเลยคนดูดูดิ โอ้โหไม่เคยไหลต่อเลยคนดู เข้าฟรีก็ฟรีจริงๆครับหมุนฟรีนะ หมุนทิ้งรัวๆครับคนดู ยังไหลอ่ะไม้นี้มาแล้วครับ โอ้โหแค่เนี้ย3ไม้สุดท้ายเข้ามาแจกนะคนดู โอ้ยเกลือเกินเต็มหน้าวิธีไม่ดี คูณเปิดโลกต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เท่าไหร่คนดูไม้นี้ โอ้โห148 บาทนะครับเบ็ด5นะนี่ แจกน้อยจัดเลยคนดู โอ้โห จบไปที่229 บาทนะครับเมื่อกี้ ข้างนอกก็ต้องแจกรัวๆหน่อยดีขอขึ้นไป10เลยแล้วกันนะคนดู ขอบึ้มๆทองมาคูณ90ต้องแจกแล้วแหละ วิ อีกไม้เดียวคนดูอุ้ยแจกจริงนะคนดูคูณ90นะครับ ลงแล้วครับคนดู37 บาทคูณ90โอ้โห3,375 บาทเลยคนดู โอ้ยเอาเรื่องคนดูมาแล้วครับมาแล้วคนดู โอ้ย เบ็ด10หยิบยื่นให้นะคนดู โอ้ไม่หวือหวาเลยครับเกมนี้แต่ก็แจกนะครับคนดู นึกว่าจะแหลกหมดแล้วคนดู ยังไง เอาไปอีก10หมุนครับคุณดู ถ้าไม่แจกไม้นี่พอเลยครับ10ไม้นี่พอเลยคนดู โอ้โหยังไล่ต่อนะคนดู คุณไม่บึ้มเลยครับ อย่าบอกนะเข้าฟรี เข้าฟรี เข้าแล้วไม่แจกอย่าเข้านะไอ้หนู ดีมาก แจกข้างนอกก็เอาเรื่องอยู่คนดูขอแจกข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ดี โอ้โห เกินคูณ30คูณ60ก็ได้มา โอ้ยคูณ60แจกจริงนะคนดู มาดิเอาเรื่องจัดคนดู ยังไหลต่อนะครับ โอ้โหคูณ62 31 บาทเท่าไหร่กันนะคนดู โอ้โหสวยงามคนดู 1,953 บาทเลยนะครับ โอเคครับคนดู วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุน50 บาทได้มา 5,400 ถือว่าเป็นอันที่น่าพอใจนะครับคนดู ส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมน้องคิดนี่พี่นาด้วยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.